วันนี้เรามาอัปเดตพายุวิภากัน จะเห็นได้ว่าชั้นบรรยากาศมีการไหลเวียนของสภาพอากาศนะครับ รวมกันสังเกตได้นะครับ พายุวิภาจะมีการดูดของกระแสลมแล้วก็ความชื้นของอากาศเพื่ออะไรครับ เพื่อที่พวกเขาจะก่อตัวแล้วก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ คาดว่าในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ ยี่สิบ พวกเขาจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่น หลังจากนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวนะครับ สังเกตดูนะครับมันรอและเพื่อที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนาม และก็เคลื่อนตัวเข้าสู่จีน หลังจากนั้นพวกเขาจะสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ประเทศไทยก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ จากร่องมรสุมที่มันมีที่บางส่วนไปไม่ถึงพายุวิภานะครับ ซึ่งมีการเคลื่อนตัวไปก่อน ก็จะก่อให้เกิดฝนครับ เป็นร่องมรสุมทั่วๆไปปกติ ผมก้าวไกลรายงานจากเชียงรายสปาร์ค